ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรท็อปฮิตมอเตอร์ไซค์แนว custom bike นะครับจัดว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงในปัจจุบันด้วยความที่เป็นแนวทางในการตกแต่งที่สามารถสะท้อนความเป็นตัวตนของผู้ครอบครองออกมาให้ชาวโลกได้เห็นที่สุดอีกทั้งยังเสริมภาพลักษณ์ให้รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นมีความโดดเด่นไม่ซ้ำใครซึ่งหากจะเรียกว่าเป็นคันเดียวในโลกก็คงไม่ผิดนะครับ สิบ อันดับสุดยอดมอเตอร์ไซค์ custom สุดเท่แห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคลิปนี้ไม่ได้จัดอันดับว่าใครเจ๋งกว่ากันนะครับแต่เป็นการนำแนวทางการแต่งรถให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อาณาจักรท็อปฮิตด้วยนะครับ กดแล้วลุย อันดับที่ สิบ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด Custom โดยสำนักแต่ง Kington Custom ก่อนอื่นเลยนะครับเราพาท่านผู้ชมมาดูรถแบบเดิมๆมันก่อน รถ cruiser modern classic อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด Custom ทำออกมาให้เป็นรถแบบ Full Fairing ที่แหวกอากาศได้ดีโดยสำนักแต่ง Kington Custom สำนักแต่งรถที่ตั้งอยู่ในแคว้น Nordrhein Westfalen ที่มีประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ศิลปะมากกว่า สามสิบ ปี ได้ร่วมมือกับทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad ในการสร้างรถแต่งที่เป็นเอกลักษณ์คันนี้ขึ้นมา โดยเปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่คุณเห็นก็คงหนีไม่พ้นชุด fairing อลูมิเนียมที่สร้างขึ้นซึ่งชิ้นงานนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรูปร่างเดิมของ อาร์ สิบแปด บวกกับกระจังหน้าไตคู่แบบที่เราสามารถเห็นได้ในรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นเก่าๆนะครับรวมถึง fairing แบบมีครีบฉลามที่ทำครอบล้อหลังเอาไว้นะครับมีสไตล์การออกแบบไปแนวทางเดียวกันกับส่วนอื่นๆการเปลี่ยนแปลงในรถคันนี้ก็จะเป็นท่อไอเสีย custom ใหม่ที่ดูดิบดัน และเบาะนั่งสไตล์ bobber ถูกใจสาย custom เป็นอย่างมาก อันดับ เก้า บี เอ็ม อาร์ สิบแปด เหมือนกันแต่คนละสำนักแต่งนะ อันดับ เก้า นะครับ เป็นการแต่งของสำนัก Schiller Garage อย่างที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่ารถอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ขับขี่ได้ทำการดัดแปลงมันได้ตามใจชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีสำนักแต่งรถชื่อดังจากประเทศรัสเซียอย่าง Schiller Garage ได้จับเอาเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด สุดทรงพลังมายำใหญ่จนได้ออกมาเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด ที่เหมือนหลุดออกมาจากโลกอนาคตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ โดยทางสำนักแต่ง Schiller Garage ได้ทำการออกแบบตัวเฟรมด้านนอกของตัวรถใหม่ทั้งหมด โดยใช้ชิ้นส่วนจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่พิมพ์ขึ้นรูปแบบสามมิติมาทำการประกอบบนตัวรถ โดยเน้นไปที่โทนสีดำอันดุดันนะครับสไตล์รถ dragster พร้อมทั้งชุดล้อแม็กสีเงินที่กลึงด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี จนออกมาเป็นตัวล้อแม็กอันสวยงาม พร้อมกันนี้ทางสำนักแต่งอย่าง Schiller Garage ยังได้ทำการปรับเปลี่ยนระบบกันสะเทือนของเจ้า บี เอ็ม อาร์ สิบแปด คันนี้ใหม่ทั้งหมดด้วยการเปลี่ยนมาใช้โช้คอัพแบบถุงลมแทนนะครับ อันดับ แปด Harley Davidson จี พี เอส เรอมงจากสำนักแต่ง Thunderbike รถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มีพื้นฐานมาจากรุ่น Breakout Harley Davidson จี พี เอส เลอมองที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะสำหรับสนามแข่งที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างเลอมองที่มีล้อขนาดใหญ่ ยี่สิบสาม นิ้วที่อยู่ด้านหลังซึ่งมีดิสเบรกขนาดใหญ่ ล้อหลังมาพร้อมกับโช้คอัพที่ช่วยให้นั่งและยกขึ้นได้ไม่ต่างจากระบบกันสะเทือนแบบถุงลมกันเลยนะครับ แต่เกียบยังมีระบบที่ปรับได้ โดยรวมแล้วมีชิ้นส่วนแต่ง custom ต่างๆมากกว่า ยี่สิบ แบบที่เข้ามาในตัวรถ ตั้งแต่ไฟสองท้ายทะเบียนไปจนถึงชุดอุปกรณ์ที่ติดเครื่องยนต์และท่อไอเสียแบบ custom ผลงาน custom อันสุดยอดนี้เป็นผลงานคู่หูดูโอชาวเยอรมันจากสำนักแต่ง Thunderbike อันดับ เจ็ด Honda ซี บี เอ็กซ์ หนึ่งพันหก สูบ ผลงาน custom จาก Will Moto รถมอเตอร์ไซค์ custom สุดโหดที่ใช้ Honda ซี บี เอ็กซ์ หนึ่งพันหก สูบคันนี้ที่เป็นผลงานสร้างโดยผู้เชี่ยวชาญชาวดัตช์จาก Will Moto ที่ได้เสริมโครงสร้างเดิมต่อยอดจากรุ่น ซี บี เอ็กซ์ ที่ได้ใช้มาเป็นฐานในการทำเครื่องยนต์ตัว หก สูบคันนี้ และในส่วนของตัวท่อทำมาจากวัสดุโครเมียมที่ถูกรวมเข้ากับตัวโครงสร้างของรถและจะถูกจัดวางไว้อยู่ตำแหน่งใต้ถัง ในส่วนท้ายได้วางสายไฟพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ในตัวนะครับ โดยได้ปรับเปลี่ยนล้อหน้าเพิ่มเติมโดยเพิ่มจุดยึดสำหรับดิสเบรกขนาดใหญ่ ทีมผู้สร้างได้ออกแบบทุกอย่างด้วยการคำนวณอย่างแม่นยำที่ทำออกมาให้ช่วงหน้าของฐานล้อแบบแขนเดียวที่มีการออกแบบมาเป็นพิเศษที่จัดวางได้อย่างสมดุลทำงานร่วมกับระบบกันสะเทือนทั้งโช้คหน้าและโช้คหลัง Honda ซี บี เอ็กซ์ พัน คันนี้นะครับก็ให้ความรู้สึกขับขี่ที่คล่องตัวได้ดีจากทีมงานผู้สร้าง Will Moto อันดับ หก Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย จากสำนัก Cougar Motorcycle สำนักแต่งจากเบลเยียมได้จับมือกับ mechanic อย่างเบอร์นาร์ดแอนเชียลที่มีประสบการณ์ในสนามแข่งระดับ MotoGP เพื่อที่จะร่วมกันทำโปรเจกต์ด้วยการนำ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย มาตกแต่งนะครับ โดยจะวางคอนเซปต์ให้กับการตกแต่งในชิ้นงานนี้คือ The Racing Spirit of หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เพื่ออุทิศหรือระลึกถึงช่วงเวลาแห่งความสำเร็จของรถแข่ง Yamaha ที แซด ดังนั้น เอส อาร์ สี่ร้อย จึงได้รับการวางแผนการตกแต่งที่จะนำจิตวิญญาณในประวัติศาสตร์การแข่งขันของ Yamaha มาเป็นธีมในการตกแต่งนั่นเอง เริ่มที่ส่วนของเครื่องยนต์ที่มีการปรับแต่งในรายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างมาก อาทิการแทนที่ระบบหัวฉีดด้วยคาร์บูเรเตอร์ขนาด สี่สิบแปด มิลลิเมตร พร้อมปรับช่องทางเดินอากาศโดยเฉพาะในส่วนของท่อเสียที่เดินท่อใหม่ พร้อมกันนี้นะครับได้ตกแต่งรายละเอียดต่างๆ ทั้งการปรับแต่งชุดแผงคอใหม่ ตำแหน่งมือจับ handlebar และสวิตช์ต่างๆ รวมทั้งชุดเรือนไมล์และสร้างหน้ากากชิ้นเล็กไว้ที่บริเวณเหนือดวงไฟหน้า อีกทั้งยังมีการอัปเกรดระบบเบรกใหม่ และยังได้ปรับเปลี่ยนในส่วนบอดี้ตัวรถให้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น โดยในส่วนศีรษะนั้นนะครับ ได้เลือกที่จะใช้โทนสีน้ำเงินขาว กับลวดลายที่ออกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทีมแข่งคือ Yamaha Speed Block และนี่ก็คือ เอส อาร์ สี่ร้อย ที่มีกลิ่นอายความเป็นสปอร์ต heritage แห่งยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อันดับ ห้า Triumph Bonneville Bobber ผลงานจากสำนักแต่ง Google Motorcycle จากเบลเยียมอีกหนึ่งคันนะครับ ที่คว้ารางวัลใหญ่ในงาน เอ เอ็ม ดี World Championship of Custom Bike Building ถึง สอง ครั้ง การ custom ที่ทำใหม่เกือบทั้งคันนะครับ ไม่เว้นแต่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่เห็นยังถูกทำให้สั้นลง สี่สิบ มิลลิเมตร เพื่อที่นั่งใกล้เครื่องยนต์มากขึ้น และแน่นอนเพื่อให้เตี้ยติดดินแบบนี้ก็ต้องมีการทำให้โช้คสั้นลง ทุกชิ้นออกแบบใหม่อย่างละเอียด นอกจากนี้ใต้เบาะนั่งยังซ่อนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงและถังน้ำมันอีกส่วนไว้ด้วย รวมแล้วคันนี้สามารถบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง สิบหก ลิตร จากรถเดิมที่จุเพียง เก้าจุดหนึ่ง ลิตร การเปลี่ยนแปลงที่ดูเยอะที่สุดคือการขยายฐานล้อมีความยาวขึ้น เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สำหรับคาร์บูเรเตอร์ท่อไอเสียสร้างใหม่ และมีปลายท่อแบบโทรโข่งล้อหน้าเป็นอลลอย ขนาด สิบแปด นิ้ว กว้าง สามจุดห้า นิ้ว ด้านหลังขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ก็เป็นอีกหนึ่ง Triumph Bonneville Bobber ที่สวยโดนใจมากๆ แนวทางนี้ใครสนใจก็จัดได้เลยนะครับ อันดับ สี่ Concept อี อาร์ เอส Def Motor ผนึกกำลังกับ Burberry สำหรับแนวคิดรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อี อาร์ เอส Def Motor ผู้ผลิตจักรยานยนต์ในฝรั่งเศสสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเมื่อเปิดตัวการออกแบบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรก นั่นคือ Concept อี อาร์ เอส การจับคู่การออกแบบร่วมกันกับ Burberry แบรนด์แฟชั่นที่มีชื่อเสียงระดับโลกของอังกฤษนะครับ Def Motor Concept อี อาร์ เอส Burberry Edition นำเสนอสเปคเดียวกันกับรุ่นมาตรฐาน แต่ทั้งคู่ได้เพิ่มการปรับปรุงเพื่อยกระดับจักรยานยนต์ไฟฟ้า ตัวมอเตอร์ทางค่ายใช้มอเตอร์ ดี ซี แบบแปลงฐานขนาด เก้า กิโลวัตต์ และ ยี่สิบ กิโลวัตต์ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ห้าสิบเอ็ดจุดแปด โวลต์ จักรยานไฟฟ้าสามารถผลิตแรงบิดได้เพียง ห้าสิบเก้าจุดหกห้า นิวตันเมตร และสามารถสร้างความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับนี้นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสุดคลาสสิก อันดับ สาม Urban Cavalry โดยสำนักโลกครับ Urban Cavalry โดยช่าง custom ชื่อดังจากไต้หวัน วินตันเย แห่งสำนักโลกครับ ที่ได้เลือกเอา Harley Davidson Dyna Street Bob ปี สองพันสิบสี่ มาใช้ในการสร้าง โปรเจกต์เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนตะเกียบคู่หน้านำโช้คของ sport bike ค่ายตั๊กแตนเขียวอย่างคาวาซากิมาใส่แทนของเดิม แปลงสวิงอาร์มอลูมิเนียมทรง custom เสริมความแรงด้วยคาร์บูเรเตอร์ซูเปอร์ G จากสำนัก เอส แอนด์ เอส พร้อมท่อไอเสียไทเทเนียมเร้าอารมณ์ในสไตล์ของรถฟอร์มูล่าวัน อันดับสอง Ducati XDiavel Custom จากสำนักแต่ง Lorenzen Design Lorenzen Design สำนักแต่งชื่อดังที่ขึ้นชื่อเรื่องการ custom รถจักรยานยนต์ โดยเฉพาะรถสไตล์ cruiser ไฮเทแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร คือผู้ที่มาสร้างสรรค์ Ducati XDiavel คันนี้ เมื่อ cruiser อิตาลีมาผสมผสานกับงาน custom สไตล์อเมริกัน โลเรนเซนเลือกใช้วิธีในการสร้างทั้งคันให้เป็นหนึ่งเดียว ทุกอย่างดูลงตัวไม่ว่าจะเป็นภาพรวมหรือรายละเอียด ตั้งแต่ล้อหน้า สิบเก้า นิ้วจนปลายท่อไอเสียสไตล์ shotgun ท่อคู่ออกข้าง โลเรนเซนแฝงสไตล์ของตัวเองเอาไว้ด้วยการเลือกใช้สี metallic กากเพชร เพิ่มความโดดเด่นได้เป็นอย่างดี งาน custom ครั้งนี้ของโลเรนเซนยังคงความเป็นตัวรถดั้งเดิมของ Ducati XDiavel เอาไว้มากที่สุด เพียงแต่เจ้า Ducati XDiavel คันนี้จะดูโดดเด่นแตกต่างงดงามเปล่งประกายมากกว่าที่คุณจะได้เห็นจาก Ducati XDiavel คันไหนๆบนโลกใบนี้เลยนะครับ อันดับหนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ แปดสิบ ในแนว Cafe Racer นะครับ สำนักแต่ง อี ซี ซี หรือว่า Elemental Custom Cycle มนต์ขลังของเครื่องยนต์ French Boxer ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สูงมาก ได้นำเอาเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ แปดสิบ รถมอเตอร์ไซค์โบราณสุดคลาสสิก มาปรับโฉมให้ดูร่วมสมัยในแนวทางของรถ cafe racer นะครับ ที่สวยงามและลงตัวโดยพื้นฐานของเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ แปดสิบ นั้นถูกวางจำหน่ายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีจุดเด่นที่เครื่องยนต์แบบ French Boxer ขนาด เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ซีซี สี่จังหวะ สอง ลูกสูบนะครับ โดยการปรับสภาพใหม่โครงสร้างส่วนท้ายที่ผลิตขึ้นเองของ อี ซี ซี ทำให้ช่วงท้ายของตัวรถมีระยะที่สั้นลงจากเดิม รวมไปถึงการปรับถังน้ำมันใหม่ ระบบกันสั่นสะเทือนหน้าเปลี่ยนมาใช้แบบ Upside Down ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมแฮนด์แบบ clip-on จับใต้แผงคอให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น รวมไปถึงระบบการสั่นสะเทือนหลังที่เดิมที่เป็นแบบ Dual Shock ก็เปลี่ยนมาเป็น Monoshock โดยติดตั้งที่บริเวณฝั่งขวาของตัวรถแทน วงล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยางหน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ตัวเบาะนั่งถูกปรับให้มีขนาดความยาวให้สั้นลงไปด้วย พร้อมกับตูดมดเสริมท้ายให้เฟี้ยวตามแนวทางของ cafe racer เต็มรูปแบบนะครับ สิบมอเตอร์ไซค์ custom สุดเท่ในคลิปนี้นะครับ ดูและชอบใจฝากกดไลค์เม้นไว้ด้วยนะครับ